สวัสดีครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ออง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 
ขอต้อนรับเข้าสู่เวทีลูกทุ่งเดอะสตา
อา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 
ร์ เวทีที่ทำให้ทุกคนมีความสุขชื่นมื่
เอิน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 
น เอ๊ะ
วาย อะไร
จะพูดเสียงกลองตามทำไม
เอานี่ก็เอ็กโคได้บรรยากาศลูกทุ่งท้องนาแบบเสียงไปกระทบกันนาแล้วสะท้อนกลับมาอย่างเงี้ย
เอาเหรอ เออไม่ทราบว่านี่ชุดลูกทุ่งหรือว่าชุดชนเผ่าฮะ
เออ แหม
อะไร
ตัวเองก็ใช่ย่อยผมดกดำขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
อะไร
เออ
นี่ผมจริงนะจ๊ะ
อุ้ยถ้าผมจริงขึ้นมาเป็นอย่างนี้ไปหาหมอแล้วพี่เออไหนขอลองดูหน่อยขอลองดูหน่อยขอลองขอลองขอลอง
อะไรขอลองอะไร อ๋อ อ่ะบินไม่บินไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นบินไม่ขึ้นไหนพี่พี่เอกลองสิ
ฉันเป็นไก่ใช่ไหมฉันต้องตัวเล็กๆนิดนึง
อ่าไม่ไกล เออเออเออ
แล้วฉันจะบิน
เออเออเออ
วันนี้วันนี้ห้ามทำให้เพื่อนโกรธ
ทำไม
ไม่งั้นเพื่อนจะตีปีก
เอาล่ะขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การแข่งขันในสัปดาห์ที่สามของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวในโจทย์เพลงลูกทุ่งวันนี้จัดเต็ม
ถูกต้อง ถูกต้องนี่บางคนนี่คุณผู้ชมบางคนนี่แต่งตัวเต็มกว่าเราอีกนะ
เออ
เออ
มาเยอะบางคนแต่ก็มาเยอะเลยทีเดียว
ใช่แล้วนะฮะ
และที่ไม่ด้อยไปกว่ากันครับผมที่ยังอยู่กับเราตลอดจนกว่าเราจะได้
ครับ
The Star คนใหม่ของเมืองไทยพี่โจ้พี่ไม้และพี่เพชรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้
โอ้ย เห็นอะไรที่หูของพี่มาก็ไม่รู้ประกายแวบวับแวววาวมากเลยอ่ะ
โอ้ตุ้มหูเพชรสวยงามมากเลยพี่โจพี่โอ
โอ้
้ ร่างเป็นเพชรด้วยแต่พี่โจก็ไม่ยอมแพ้นะจ๊ะ
เออ
นี่ โอ้
โอ้โห
สุดยอดจัดเต็มเลยทีเดียว
ส่วนพี่เพชรก็เหมือนเดิม
จะจะให้ทำ
พี่เพชรพี่เพชรอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
จะทำ
กลัวกลัว
จะจะให้พี่เพชรทำอะไรเราเออเอาล่ะวันนี้สนุกสนานกันอย่างแน่นอนนะกับการแข่งขันในโจทย์เพลงลูกทุ่งนะครับผมแหมวันนี้นะใครเตรียมพวงมาลัยนะเตรียมคล้องกันได้เลยนะครับผมและวันนี้ทุกคนจะได้สนุกไปกับพวกเขาเหล่านี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับหกคนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดา
เหมือนเดิมหล่อเหมือนเดิม ครับ ใช่
หมายเลขหนึ่งครับหนุ่มอีสานผู้มุ่งมั่นที่จะสานฝันให้กับครอบครัวตูมตามยุทธนาเปื้องกลาง หมายเลขสามสาวหวานเสียงใสหัวใจแกร่งกวางกรวรรณสุทธิวงศ์ หมายเลขสี่สาวใต้ลูกครึ่งอิตาเลียนผู้มีอายุ สิบห้า ปีซิวี่ภาวิดามอริจิ หมายเลขห้าหนุ่มเหนือที่มุ่งมั่นเพื่อความฝันยังไม่ยอมแพ้แอมสิริพงษ์ชูศักดิ์สกุลวิบูลย์ หมายเลขหกสาวเหนือมาเซอร์ที่ใครหลายคนหลงรักน็อตน็อตธนายางกูล หมายเลขแปดหนุ่มชาวไร่มาดนิ่งผู้ไม่ยอมทิ้งความฝันและครอบครัวเนสยุทธนากานิน
เอาละครับเรามาทบทวนผลคะแนนสะสมผู้แข่งขันกัน หก คนกันดีกว่านะฮะอันดับที่ หนึ่ง ได้ไป ยี่สิบจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซิลวี่ ตามมาอันดับที่สองนะครับ สิบเก้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนสครับ และอันดับที่สามนะครับ สิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตุ้มตาม อันดับที่สี่ได้ไป สิบหกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับน็อตครับ และสองอันดับสุดท้ายนะครับได้คะแนนสะสมรวมกันนะครับ ยี่สิบสี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือกวางและก็แอมนั่นเองนะครับซึ่งผมต้องขออนุญาตนะฮะที่จะไม่บอกว่าใครได้คะแนนคนละเท่าไหร่นะครับ
ครับผมคะแนนนี้ยังไม่เป็นที่สิ้นสุดครับเรายังเปิดรับคะแนนจากคนไทยทั้งประเทศอยู่ซึ่งนับเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและคะแนนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะมาจากร้อยเสียงในห้องส่ง เอาล่ะขอต้อนรับร้อยเสียงในห้องส่งด้วยนะครับและวันนี้เราก็มีเซเลบมาด้วย
ถูกต้องแล้วนะฮะอ๋อน่ารักมากผมชอบเขามาก
อ่าฮะ ในสัป ในสัปดาห์ลูกทุ่งอย่างนี้
ถูกต้องแล้วนะฮะ
คนนี้เหมาะที่สุดครับขอเสียงปรบมือกึกก้องให้กับพี่ฮายอภพรนครสวรรค์ครับ
สวัสดีครับพี่ไฮ
สวัสดีครับ
เย
อื้
นะฮะเดี๋ยววันนี้พี่ไฮก็จะได้ให้คำแนะนำน้องๆด้วย
ม ครับ
นะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกับการแข่งขันอย่างเป็นทางการในสัปดาห์ที่สามนะฮะกับโจทย์เพลงลูกทุ่งนะฮะกับ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว